สวัสดีค่ะมื้อนี้พา เอฟ ซี มาเยี่ยมบ้านผู้ดวงเฮงเนาะค่ะเนาะมันถือเลขหลายหลายว่าซั่น แม่พิมพ์ก็เลยมาฮอด มาฮอดหม้องฮอดที่เลยจ้ะ นี่เด้อค่ะ ศาลพระภูมิเพิ่นให้โชคว่าซั่น เจ้าของบ้านเพิ่นถูกหลายจ้ะ ก็เลยดีใจหลายมาฮอดหม้องฮอดที่เนาะค่ะเนาะ มาขอตัวดีไปฝาก เอฟ ซี เด้อค่ะเด้อ จ้ะบ้านเก่าเพิ่นหลังทางพุ่น กายโศกดีดีว่าซั่น นี่ล่ะเจ้าของบ้านดวงเฮง เจ้าของบ้านหลังนี้ล่ะก็เพิ่นถือเลขหลาย
ตาแตก เจ็บตา แม่พิมพ์แล้วนอนอยู่ก่อนแล้ว นอนอยู่ก่อนแล้วแต่ว่าเราบ่ทันได้เปลี่ยนชุดอยู่แหม ก็เจ้าของก็ไปที่หลัง ในใจคืออยู่
นะ บรรยากาศร่มรื่นมากเลยค่ะ เอฟ ซี อยู่นำกันบริเวณบ้านเพิ่นเนาะค่ะเนาะอันนี้บ้านคุณยาย
บ่ทันได้เฮ็ดอิหยัง
คุณตาเพิ่นรับราชการ
เขาเตียงได้แล้ว เขาก็เลยเอาข้าวมาให้กิน
ค่ะงานใหม่กำลังสิเฮ็ดให้คุณยายเนาะค่ะเนาะ คุณยายอยู่เฮือนสูงบ่ได้แล้วว่าซั่นสิเฮ็ดหลังใหม่ให้เพิ่นว่าถือเลขนี่ล่ะ ถือเลขหลายเฮ็ดเฮือนใหม่ให้คุณยายก่อนนะว่าซั่น พอได้โชคได้ลาภแล้ว นี่เฮือนแม่อูดแม่เฮาเนาะนี่ อยู่ผู้เดียวค่ะ ลูกหลานก็เป็นครอบครัวเพิ่นแล้วว่าซั่นมาเที่ยวหาข่อยเนี่ยแม่พิมพ์เอ้ยข่อยสิเว้าสู่ฟังดอกเลขว่าซั่น แล้วก็บ้านสาวโสดว่าซั่น แฟนแม่อูดเสียแต่โดนละจ้ะ ได้อยู่ผู้เดียว พิมพ์ก็ดีใจหลายได้มาเยี่ยมมื้อนี้ ไกลปานใดก็ดันด้นมาหากันเนาะ คนฮักคนแพงกันจ้ะ ยายก็เว้าดีดี
ได้แต่เนาะ
ไทยเบิ่งมือให้ลูกเบิ่งมือเอา เบิ่งจับแน่มือนั่น คนน่ะมือกับมือคน
ยายถามยายแล้วเหลียวเห็นตัวใด
อืมยายแล้วเหลียวเห็นตัวใดผมไม่เห็น
มือกับมืออวบมืออูมคัก คนน่ะมีแต่ถุงเงินถุงใหญ่ๆ โอ้ย
มันกูมากูกูมา
คนน่ะ ถุงเงินถุงบักใหญ่นึง
เบิ่งเลย
หายแล้ว
อืมของเขาเพิ่นให้แล้วว่าซั่นยายเฒ่าเพิ่นว่า
เด้อ ของเขาเพิ่นให้
เพิ่นให้ตัวใดล่ะแม่พิมพ์
ไปไปซื้อ
นี่จ้ะ
แปดเจ็ด คุณยายซีเพียนดินเด้อนี่ครับนี่
คุณยายสิเป็น
วันเกิดเพิ่นพอดีเพราะว่าจินมาพ้อกันนี่ก็เลย ไม่เพิ่นก็เลยบอก เอาอายุแม่เฮานี่แหละไปซื้อวันเกิดเฮาแปดสิบเจ็ดปี มันบอกวันเกิดพร้อม
จ้ะ
นี่เด้อจ้ะแคปไว้เด้อครับ
ขอโศกขอลาภนำแม่เฮา
นี่แหละแม่พี่เพิ่นก็ดีใจมาหันยาย คือฮอดแม่บักอย่างคักเลยว่าซั่น
สิได้ไปแล้วคิดฮอดแม่มาหาแม่แม่ใหญ่ก่อน <laughs> ยายเฮาอายุเท่าใดเท่าว่ามันปีเดียวกันนี่บ่
อ๋อหลังเจ็ดสิบเก้าก็เลยแปดสิบปีนี่ละอืม
แม่เฮา แม่เฮาเจ็ดสิบเก้าอันคุณยายแปดสิบเจ็ด
มาเลิกพ่อฝากสู้เอาไว้ว่า
เอาไว้อยู่จ้ะมีอยู่จ้ะมีอยู่ก็สิพยายามเราอยู่
นี่
มื่อนี้มามาแบบว่าได้ตั้งใจที่นี่มา
ถึงเรียกงวดนี้เด้อ มาบ่ได้ตั้งใจตื่นขึ้นมาก็ว่าอยากมาก็มาโลด
อ้าวบุญมือเก่า
มาอย่างมามาเลยดิมือว่าอย่างมามาเลย
เจ้อยากมาก็มาโลดจังซี่นะพวกหนูหั่น
คือจังคักแน่แท้
บ่คือหมู่
อืม
คือโศกคักแท้
บ่บ่ได้ตั้งท่าได้เฮ็ดหยังคือเฮ็ดเฮ็ดเลย
ลูกกูอยู่ไปยังไงยังไง
ลูกหนูใหญ่เบิดแล้วแม่
มา
เป็นครอบครัวเบิดแล้ว ก็ยังสองเท่านี่ล่ะ
ยังสองเขาอยากไปใช้ก็ไป
ค้าขายแต่ก่อนก็ค้าขายหัวก็เศร้า
อืมอืมแม่ก็ของก็เท่าพอล้านหนึ่งแม่ล้านหนึ่ง
หัวก็เศร้า หัวก็เศร้า
นี่แหละครับ มาบ้านผู้เพิ่นโศกหมานผู้เพิ่นร่ำรวยบางหันเพิ่นมาขออยู่ ศาลไอ้ ตะปูเพิ่นว่า เพิ่นมาอั่นเว้าอันนี้ล่ะว่าให้ถือเลขหลายๆเพิ่นก็ถืออีหลีบ้านผู้ที่เลยตามมา มาคุณยายอันนี้เพิ่นอยู่สองเถ่าเพิ่นว่าซั่นมีศาลศาลตายายว่าซั่นแต่ว่ายายเพิ่นว่า นี่ล่ะอยู่นี่เพิ่นให้แล้วว่าซั่นนี่ล่ะก็เลยเอามาให้ เอฟ ซี เบิ่งนี่แหละครับ นี่นะครับนี่ปูญาเพิ่นให้แล้วอยู่นี่ให้ถือเด้อปูญาเอ้ย นี่ล่ะเพิ่นให้ แปดเจ็ดตัวเดียวเลย คุณแม่พี่ขุนเพิ่น เห็นเพิ่นมาบอกให้ฟังว่าซั่น ปู่กับย่านี่สองผัวเมีย ตอนนี้ก็ให้ลูกเต้าถือเด้อปู่สมเพิ่นว่าซาได้มาหานี่เด้อ นี่แหละครับพระอุทิศแม่พิมพ์ก็ได้มาตามหา แปดเจ็ดตัวเดียวเลยครับ ให้โชคๆมันมาเด้อพี่น้องเลย โชคไปน้ำปูเฮานี่แหละ
เป็นจัง
โอ้ยแต่พอ
พอพอเฮา
ไง
เพิ่นกิน
เท่าใดก่อ
เก้าสิบเอ็ด
ปาด
กินข้าวเที่ยละกล่องเครื่องกล่องพุ่นน่ะ
อันเข้านี่
โจกแล้วโจกอีกบอกว่าอย่ากินหลายหมอบ่ให้กินหลายมันหายใจบ่ออกมันแน่นข้าวเหนียวข้าวเจ้าเราก็
จ้ะ
อันกินข้าวเหนียวไม่ได้ที่แม่
กินเนาะ
บ่
แล้วกินแซ่บแล้วกินเป็นหมด
แป้งหน่อยๆ
อื
แล้วกินฮอดลูกชิ้นฮอดอิหยัง
ม
โอ้ยไปกินแล้วแม่
โอ้ยก็พอดีตัวอันกินข้าวเหนียวบ่ได้ลูกเอาข้าวมาฝากอยู่ข้าวเจ้าไม่หอม
ข้าวหอมหอม
เออหอม
หอม
จา
ดิ
ข้าว
มะลิ
หอมคือ
หอม
เออ
หยังนี่
พอดีหุงให้ยายกินเด้อแม่เฮา
หอมหอมมันกินเที่ยงสุ
พวกหนูสิได้ถือเลขในเด้อมื้อหน้ามาเยี่ยมอีก
บ้านของ
บอกว่ามือมือใดอะกูบอกสู้เบิ่งมือให้กูแน่ ก็บอกหัวซา
เบิ่งบ่เห็นเนาะ
บ้านนี้แมว
มันเลย
เรียกหยังแม่อยู่ฝ่ามือแม่
โอ้กูจำไม่ได้อีกแล้วบัดนี้
เอาเบิ่งไม้จอนนี่เลยเหนียวนี่
ให้เบิ่งแม่
คือตัวเดี๋ยวเราก็คือเราเห็น
อืม แล้วก็คือให้แม่เฮาขึ้นเกินให้แม่เฮาขึ้นเกิน
อืม
อืมสูนี่ก็ได้
เลข
ก็แล้วมาเหินน้ำลีอีกเด้อ
นี่แหละ มามาขอเพิงบุญบารมีแม่เฮาเด้อจ้าเด้อแปด
บ่เหือแล้วสิมาเอาอัน
เอาไปเลย
สิบเจ็ดแล้ว นะฟังแม่เฮาเว้าเด้อ
แต่ว่ามือมือนั้นมันมันมี ฮะ อะไรก็ดีซะเลยพนะเขาด่า
อืม
กูบ่เว้าที่แม่มันก็กูเว้าเฮียง
ผู้ผู้ใดบ่ให้เว้าก็เว้าให้ลูกฟังโลดเว้า เอฟ ซี ฟังในแม่เอ้ยมาขอเพิงบุญบารมีเด้อจ้าแม่เด้อมาไกลเด้อนี่แม่
มาแต่ไส
มาไกลเด้
มาแต่ไสล่ะ
ได้ยินข่าวว่าอันอันแม่นั่นให้เลขคนถือดูดูให้ลูกให้หลาน
บอกลูกบอกหลานนี่แหละหลานก็คือว่าหลานถือหลายแต่ว่านี่
รวย เพิ่นรวยทุกคนเนาะย้อนแม่บอกแม่เพิ่นว่าจั่งซี้แหม
ว่า งวด งวดว่าหันก็อีลูกไผ่
ลูกไผ่เห็นบ่อืม
อีลูกไผ่เอา
นั่น อืม
บัดนี้ มันก็ยาก กูก็ได้แต่ก็ ฟังมันเว้าบ่ดีโหดกูหักโอ้ย
อืม
ขี้คร้านเว้านำเขาก็หนีไปอยู่แต่เจ้าของเถอะไปซั่นดอก ก็สิปลูกหลังพุ่นล่ะ
คัน โอ้สิปลูกหลังใหม่ให้แม่เฮาอยู่
สิม้างหลังนั่นน่ะ
จ้ะ
ให้เขาเซาเขาเซาแล้ว
ใช่ละเลขอยู่ฝ่ามือให้เบิ่งทำไม
เอ้ามันก็
อืม นี่ล่ะฟังเบิ่งแม่เฮา
สิไปไสล่ะ
เบิ่งแม่เฮาจะเคี่ยวหมาก
มันสิไปไสบุนี่
อืม
เห็นตัวเป็น
เฮ้อเลออยู่กูก็โอ๊ย
เห็นเป็น
บ่
โอ้ยคันแม่พิมพ์อยู่ใกล้แม่
ตัวใดล่ะ
บ่
พิมพ์ก็สิถือคักถือแน่แล้วเนาะแม่เนาะเบิ่งแม่
โอ๊ยอีแม่เอ้ย
แม่คนบุญเด้อนี่เอฟ
อืม
ซี เบิ่งโลดแปดสิบเจ็ดปีแล้ว
บัดนี้ มื้อหนึ่ง มันมีเลขเก้า กับเลขอืม หนึ่งรึแม่นเลขสองนี่ล่ะก็เบิ่งบ่คักก็เบิ่งอยู่ บัดนี้จั่งใดล่ะ เอาไปเอามาก็ลืมไปตั่ว
อืม
บ่มีผู้สนผู้ซื้อให้เราแหม
นี่ล่ะบอกแม่พิมพ์โลดอันคุณยายอยากได้หยังคันคุณยายบอกเลขแม่พิมพ์ถูกนี่โอ้ยจักสิอิหยัง
ทำอยู่ Air Force ออกจาก
เลือก
Air Force ก็เลยไปค้าขายอยู่ตลาด
แม่เขาตำหมาก
เบิ่งเด้อคุณยายสี่แผ่นดินแล้วเด้อ
นี่แม่คุณยายตำหมากซี่แผ่นดินตำหมาก
เอฟซีเด้อ คุณยายเป็นคนอันจิตใจอบอ้อมอารีเด้อค่ะนี่คุณยายเฮามีแต่ให้มีแต่แบ่งแต่ปันลูกหลานจ้ะ
บ่เอาเขาเอาไว้ดอกเจ้าของนั่นน่ะ
จ้ะ ผู้ใดมาอยู่ก็
ให้แต่ลูก
บ่บ่
มีความ
แต่เต้า
บ่บ่ตำบ่ได้บ่แม่
สุข
บ่ตำบ่ได้บ่
บ่มีเขียว
น้องพี่เขียวตัว แขกกูก็ร้อยไม่สูจะเฮ็ดไหนแขก
ข้างหน้าก็ค่อนแล้วแม่นบ่แม่
คอด
แต่ว่าหน้าตาก็ยังอันอิ่มอยู่เด้สอใสเด้คุณยายเฮาขนาดแปดสิบเจ็ด
ผู้งามผู้งามผู้งามครับ
แต่เป็นสาวคือสิบ่งามเนาะแม่เนาะแต่เป็นสาวคือสิบ่งามเนาะจ้ะเนาะ
งามรุ่นแรกเลย
อืมเนาะ
คือตายครอบกูปอบนี่ล่ะมันจักมักแม่มันเป็นได้เนาะอายุนี่หน่อยก็มาขอกันเป็นผู้เป็นเมียว่านี่
อยากบอกอยู่
พ่อแม่ก็จักเป็นผีบ้าอิหยัง
จังซี้แหละ
มันกูสร้างหลายบ่มา
แม่แม่คุณตาก็ยังอยู่แม่นบ่จ้ะแม่
ยัง
อยู่อยู่หลังใดบัดนี้คุณตาเฮา
นั่นๆๆๆอยู่หลังใหญ่นั่น้
โอ อยู่หลังใหญ่เลย
หลังใหญ่ก็อยู่คนละห้อง
อื
ให้อยู่ห้องไผห้องมัน
ม เพิ่นก็สิไปคิดบ่คิดฮอดคุณยายอยู่บ่
อืมโอ๊ยมื้อเช้าพูดแล้วเช้าก็บ่ปาก
อ
ลูกชายกันื
ม
เอาเปิด เปิดกุญแจขาข้างมันยากนี่ให้กับข้างนี้
เขาขัง
บ่แม่นยามมื้อแลงยามมื้อแลงบ่แม่นนอนคิดฮอดอันอยู่บ่น้อ
ข้าง บ่อย่ามาเว้าอย่ามาเว้า
นอนคิดฮอดคุณตาอยู่บ่น้อ
พูนพูนถ้าถ้าเขาเป็นหมู่เขา
ไม่ตัวใดงวนแม่ว่าหยังก็เก้าหยังก็เก้าหนึ่งว่าที่หยังก่อน
มันบ่แม่นเลขหนึ่งมันคือมันมีเลขสอง
ครับผู้ใดเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ในเด้อครับ เด้อกดติดตามช่องโพธิตแม่พิมพ์เนื้อย่างมีโชคครับ นี่แหละเจ้าที่อยู่นี่เพิ่นไห้แล้วเด้อครับ เด้อนี่แหละยาย
ให้แล้ว
อืมของเขาเพิ่นไห้แล้วว่าซั่นยายเฒ่าเพิ่นว่าเพิ่น
ของเขาเพิ่นให้
ให้ลูกชายไปไปซื้อ
ไห้ตัวใดล่ะแม่พิมพ์
นี่จ้ะ
แปดเจ็ดคุณยายซีเพียนดินเด้อนี่ครับ นี่
คุณยาย
วันเกิดเพิ่นพอดีพออาทิตย์มาพอกัน นี่ก็เลยไม่เพิ่นก็เลย
สันสิได้โศกบ่ยังว่ามาอยู่นี่
โซ่
ได้ถือเลขนำแม่อูดบ่ซั่น
อันนี้ก็ฟันฟันดูดิ